ครับสวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนลครับ
ผู้นึงไอ้ผู้อยากให้ถ่ายรูปผู้นึงไอ้อยากอยากเอาเสียหน้าสร้างวะ
ไอ้กำลังมั่งครับ กำลังไอ้ปรับปรุงครับ
ช่างมาง
มั่งออกครับเปลี่ยนพื้นใหม่ โอ้พื้นก็จะไม่ได้เปลี่ยน เพราะมันเป็นพื้นเหล็ก เปลี่ยนแต่ขอบกระบะใหม่ครับ กำลังรื้อออก นี่ มันผุขึ้นสนิมแล้วก็ไม้มันใส่ไม้ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการรื้อครับเบิ่งที่ละไม้ เดี๋ยวซ้ำก็สิค่อยเฮ็ดไปครับ เอาก็จังถ่าดูความคืบหน้า โอ้ยเอาบ่ได้เลยรถคันนี้จอดมาอยู่สามปีไปซะจังเอามาปัว
สามปีกว่า
อืม ถอด แผ่นแผ่นแผ่นนี้มันมีขายอยู่บ่
มี
ไปซื้อแผ่นนี้มาใส่ไม้แล้วก็กับเหล็ก โอ้กับไม้
นะ
กำลังอยู่ช่วงปรับปรุงครับ อยู่ในขั้นตอนการรื้อ พื้นนี้ พื้นนี้ก็จะบ่ได้เฮ็ดเพราะมันเป็นพื้นเหล็ก แต่รอบนอกมันครับ แต่กระบะข้าง ช่วงล่างเฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดแล้วก็สิขายครับ ขายแสนหนึ่งก็พออะไรพอไปบอกพอแสนห้า
เป็นห้าจ้ะ ไอ้ครับดี
<laughs> ช่วงล่างช่วงล่างเฮ็ดใหม่ครับ ปรับปรุงขาย ให้ก็จอดถิ่มครับเป็นเศษเหล็กซื่อๆ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าครับ